สวัสดีค่ะพ่อแป๋งสวัสดีค่
สวัสดีทุก
ค่ะ ส
ะ
คนคน
วัสดีค่
ค่ะส
ทุกคน
ะสวัสดีค่ะ
วัสดีค่ะ
ค่ะมาติดตามแนวทางความฝันกับพ่อแป๋งเนาะในโค้งสุดท้ายตัวเลขของพ่อแป๋งเข้าเต็มๆเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าทางเฮาก็บ่ได้มาติดตามเนาะแต่ว่าก็มีช่องที่เพิ่นมาติดตามอยู่เนาะตัวเลขคุณพ่อให้ไปหาเก้าก็แตกตึมเนาะคุณพ่อเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
ค่ะมารอบนี้ก็เลยมาติดตามคือเก่าค่ะ
เก้ากับหกหก
ค่ะ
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 หมด
ทั้งบนทั้งล่างเลย
หมดทั้ง
ค่ะ
สองเลย
อืมค่ะ
บาดนี้ได้ยินว่าพ่อแป๋งนี่ฝันแล้วฝันว่าจั่งใดคุณพ่อเว้าให้ฟังแหน่
เออ พันต่ออีกนะพันขึ้นมันออกแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
มาพันต่อมาพันลอยยางไปทางน้อยๆยางไปทางในป่านี่แหละมีเสียงงูแลนแลนแห้งขนาดแลนเสียงดัง
งู
โง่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 มาเลยนะคือว่าเสียงงูได้แลนเขาขาบจนฟอดมานะ
ขาบจนฟ้อนมา
เออกัดจนฟอดขาบมาแรงมาขอเลยบูดังจนว่าได้
ค่ะ
พอซองมันทางโอ้งูใหญ่ตัวนี้พอก็ไปค้อนและหลับมัน
ลำงูนะ
เออหลับงูมันก็อยู่ซื่อๆหลับมันก็อยู่ซื่อจนฟ้อนรุดปากมันก็ตีจนฟ้อนอีกนะเลยเขาว่าคือแลนมาแห้งแท้เขาว่าคือดังแห้งแท้เขาบอกกับมันก็งู
อ๋อค่ะ
ค่ะ
มันก็หยุดมันก็นอนเฉยอยู่ได้มันงูตัวนี้ต้องแข็งแล้วงูมีพิษมันดังแห้งตัวมันแลน
ค่ะ
ทางทางเก่างูตัวเก่าละงูตัวใหญ่ตัวนั้นเพิ่นว่า
อืม ตายบ่ค่ะบัดนี้
บ่ตายแต่ว่ามันแรงมากมันคนนี้เขาก็ลำรัดเลยนะ
ค่ะ
มันก็ว่างออกนะกัดกันเหียงเขาว่า
ค่ะ
อืม
มันเลยปล่อยออกพอก็ไล่เจ้าไล่เดียวจะพ่อนบ่ได้จ่อยมันก็ได้บ่ตายกันที่อยู่กับบ่ตายมันหยุดคือกัน
อืมค่ะ
หยุดบ่ถึงสองอย่างบาเลยก่อนมาย่างมาเรื่อยๆย่างมาเรื่อยๆบาเลยมาพอตอนนั้นเราก็ได้ว่าเห็นว่างูตัวดังแน่เห็นอยู่นั่นเด้ก็ตีนอนมาทางใต้แล้วนั่นกูอยู่ในทางเก่าน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เลยกลับไปเมืองอีกเห็นอยู่อยู่คนละยะงูอยู่ที่ที่ซ่อนอยู่พวกล่างกันแล้วอยู่คนละทางอยู่คนละมุมงูอยู่ทางอยู่กลางทาง
ค่ะ จนฟ้อนก็บ่หนี
อยู่ห้องก็อยู่เมืองเก่านั่นล่ะมันก็ตีมันนี่แหละมันยังเป็นอยู่ได้
ค่ะ
งูก็เป็นเรื่องนอนนอนกองอยู่
ค่ะ
อืม
ไปได้เอาเลขเขาว่า64คือเดียว
64
ซึ่งก็สี่ขามันก็ค้อนสี่งูมันก็หกแล้วงูหางงูหก
ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เขาว่า64ตัวเดียวแล้วเขาว่า
งูหางูหกบ่คุณพ่อ
เออ
งูหา
งู งูหกงูมันก็
งูหกโอ้ค่ะงูหก
ตัว 64 ตัว64ตัวเดียว
หกสี่เจ็ดสี่จั่งสิได้บ่พ่อ
46 บริจาคมันเด้
โอ้บ่ได้จับอืมค่ะตีให้ตัวเดียวเลยหก
ค่ะ
นี่หาตัวเดียว 64 46นี่
สี่
64
เอาเป็น74เอาขึ้นไว้แต้มหนึ่งก็บ่เป็นหยังดอกเนาะคุณพ่อเนาะ
มันเป็นหยังเลยแต่
แต่ว่า64นี่คุณพ่อมักแรง
64มักแค่นี้
โอ้ค่ะตัวเดียวนี่เน้นเลย
ตัวเดียว
สามตัวนี่มีบ่พ่อ
64 บ่มีกัน
เอาแต่สองตัวเน้นล่างบ่
เอาสองตัว จักตัวใดมันอยู่ไสก็จะว่าล่างก็มันอยู่หลุมนะมันอยู่เทิง
โอ้ เอาเป็นว่ากันไว้ทั้งสองบ่ล่างกะบนบ่บนกะล่างเนาะ
เออ เออซื้อบนล่างไว้นะเออซื้อไว้
ค่ะก็เป็นแนวทางความฝันเนาะ
แต่ว่ามีเท่านี้ล่ะฟันม่วนไม่ยาวนะเพราะว่าฟันเป็นตาได้อยู่กัน
อื
ค่ะงูนี่ตัวใหญ่ส่ำขานี่
ม
โอ้ยไงแล้วน่ากระไร
แสดงอยู่ในป่าบ่ลุงบ่
ไล่ มันไล่มันทางตอนหนาเขาก็ย่างมันไล่มาเลยตั้งก็
โอ้
อ๋อ
มาก็เสียงหลบ
ค่ะ
งูยังสิแลนดังอยู่ตัว
อ๋อ ค่ะ
งูใหญ่เด้องูใหญ่เด้อเขามันก็ขาดที่พ่อเนาะ
6 64ก็อย่าลืมว่าเลขเก้ากับเลขหกนี่โตเดียวกันอีกเด้เนาะคุณพ่อเนาะ
ยกคอดูเงาตีหัวมันลงมันก็นอนลง
อันปรากฏว่าเป็นงูหยังคุณลุง
ค่ะ
ว่างูมีพิษงูอยู่อ่าง
เป็นงูจงอางมีพิษเพิ่นว่า
นั่นแหละแห้งมากกว่า
อ๋อ
เขาเลย
ค่ะ
เขาก็ย่านนะเขาแห้งมากกว่า
เทิง
พึ่งข้อขึ้นมา
เขาพึ่งมันอยู่สิเขาก็ตีงูลง
เทิงใหญ่เทิงยาวบ่ลุง
เออมันฟ้องก็ว่าเมื่อแรกเลยทำแมวตีหัวไหลกันแต่บ่ตายจะโตยังเป็นหมดทั้งสองเลย
ค่ะ
ตีหัวบ่สุโต
เออตีหัวไป
สิบ่ตีเอาบ่รุ่นหัว เพราะว่าได้เคาะหัวบ่ทุกโต
เนาะเห็นบอกเพิ่นได้ตีเด้เนาะนี่ตีหัวเข้าตรง
เคาะหัวก็อยู่
อยู่มันบ่ใช้บ่ตายก็ยังนะ
ค่ะ
เอา
บ้านนี้บ่พากันไปไสก็ยืนเบิ่งกันงูกับจนฟ้อน
มันก็งูนอนอยู่ถึงก็ห้อนอยู่อันหนาวคนละทางนะว่า
หันหน้าไปคนละทางบัดนี้
เดี๋ยวพ่อหนาถึงงูหันหน้าถึง
เฮาต้องตีเอาได้หัวเนาะ
โอ้
สำคัญใหญ่ลุงหัว
อืมสำคัญเลย
เคาะหัวนี่
มัน46นั่นล่ะตัวเดียว
หัวก็หัวหา
46
46 64
64 46ตัวเดียว
โอ้ 6446ก็อย่าลืมกัน46ไว้นำเนาะพ่อเนาะ
งูมีตัวอื่นดอก เออมีสองหลุมเท่านั้น
ค่ะ
ค่ะ
เรามักลาง
กันไว้ก็74ก็ได้เนาะพ่อเนาะค่ะ
เออเท่านั้นล่ะมามีทั้งอย่างเลยไม่เพียงคำนี้
อื มค่ะค่ะฝันมื้อใดนี่พ่อ
ฝัน
ค่ะ
มันออกแล้วมันนอนมันตื่นมาก็ฝันเลย
โอ้ ฝันต่อวีกเลยเนาะ
ฝันต่อวีกเลยนั่งว่าไปฝันได้อ้ยู่ซื่ออยู่
โอ ค่ะค่ะค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะเรื่องราวความฝันของพ่อแป๋งก็มีส่ำนี้เนาะคุณพ่อเนาะ
เออฝันทางนี้ฝันไม่ยากหรอกฝันมันจะจ่อ
ค่ะแต่ว่าก่อนสิไปก็ให้คุณพ่อนี่อวยพรให้
เออฝันมาก
FC เฮาแหน่คุณพ่อ
เออขอให้สวยนะทุกคนมีสิ่งเด่นล่างไว้ลงมา
ค่ะ
4664
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะคุณพ่อขอบคุณค่
เออขอให้สวย
ค่
ค
ะ
ะ ข่อบคุณค่ะ
ะขอบคุณค่ะ
ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของพ่อแป๋งเนาะค่ะเนาะ6446ค่ะกันไว้74ประจำงวดวันที่16ตุลาคม67เป็นตัวเลขแนวทางความฝันของพ่อแป๋งเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ่าป้อค่ะนมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิงน้องช้างและก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจเป็นเมตตามหานิยมไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาเพิ่นรักสมรักษาเพิ่นให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ในตัวนี้ที่เฮ็ดใหม่นี่มันครบสูตร อันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้ว หลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณ คือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์ มีโชค มีลาภ มันค้ำชู มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้ว รู้สึกว่าผู้ใดมาก็ว่าดีขึ้นเบิดทุกอย่าง ค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถืก เขาก็งึดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ย ส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภ ค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรือง ประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งทุกอย่าง คือช้างเป็นสีสัตว์ที่มีชีวิตคนคู่บ้านคู่เมือง เมืองพระมหากษัตริย์อันใดก็ใส่ช้าง ต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี้มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด บ่ว่าจะขนช้าง หนังช้าง ประกับช้าง อันนี้ที่ได้มาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ้ง ผึ้งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูก ลูกมันเลี้ยงช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้เป็นนวดผสมเสร็จของงาช้าง แล้วก็พวกหนังช้าง น่องช้างรวมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญ สร้างศาลอกศาลา สร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมัน ช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลัง ให้ญาติโยมไป
สาธุ สาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชม จ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝากเอฟซีทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน่องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาหนวดสีเผิ้งน้องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ